นี่คือเครื่องมือตัดกิ่งไม้ของผมนะครับ
ใบมีดมันคมซึ่งใช้งานได้ดีเลยนะครับ แต่ว่าด้ามมันเนี่ยมันเป็นพลาสติก มันก็เลยแตกง่ายนะครับ สรุปคือพังนั่นเอง ดังนั้นคลิปนี้ผมก็จะทำการซ่อมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าวิธีการซ่อมตัวกรรไกรตัดกิ่งไม้เนี่ยจะซ่อมยังไงนะครับ ให้เป็นลักษณะด้ามเหล็กแบบนี้
เริ่มจากตัดเหล็กเพลา2ท่อนอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เอาไปเข้าเครื่องกลึง ซึ่ง เซตมีดติดตั้งอะไรให้เรียบร้อย เราก็จะทำการกลึงปาดหน้า ซึ่งในการกลึงปาดหน้าเนี่ยผมก็จะปาดทั้งหัวแล้วก็ท้ายนะครับ เพื่อให้ใช้งานไม่บาดมือก็อย่าลืมลบคมชิ้นงานด้วยนะครับ ต่อมาก็เปลี่ยนจากมีดกลึงเป็นการใส่ล้อพิมพ์ลายนะครับ นี่ก็คือทำการติดตั้งล้อพิมพ์ลาย เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยก็ขันล็อกล้อพิมพ์ลายให้แน่นนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการกลึงพิมพ์ลายให้พอสวยงามนะครับ ไม่ต้องละเอียดมากหรอก เพราะยังไงเราก็ต้องไปพ่นสีอีก กาแฟเป็นของที่ขาดไม่ได้เลยนะ มีเวลาพักจิบกาแฟด้วย หลังจากนั้นก็นำชิ้นงานมาขีดร่างแบบ แล้วก็ตามด้วยเจียเซาะร่องไปก่อนนะครับ หลังจากเจียเซาะร่องก็นำมีดมาเสียบตรงที่เราเซาะร่องผ่าเอาไว้นะครับ หลังจากที่พาขึ้นเขียงเสร็จเรียบร้อยก็มาเชื่อมยึดเลยนะครับ เพื่อให้เกิดความแข็งแรงแล้วก็เชื่อมไหลยาวๆไปเลยเนาะ แล้วก็ค่อยเจียแต่งนี่นะครับ ชิ้นงานที่ได้